อัปเดตข่าวสพฐกระทรวงศึกษาธิการประจำวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการปลื้มผลการสร้างและพัฒนาข้อสอบแนวทางพิซซ่าสู่สากล สิบแปด เขตตัวแทนสพฐ เชื่อเข้มแข็งทั้งประเทศ สพฐร่วมงานแถลงข่าวความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และบริษัท ไมโครซอฟท์ประเทศไทย เอ ไอ in Education พลิกโฉมการศึกษาไทยด้วย เอ ไอ จากพันธมิตรระดับโลก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดอบรม ห้า คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อพัฒนาเยาวชนไทยเท่าทันโลก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมฉลอง สิบ ปีสถาบันขงจื๊อสายไหมทางทะเล พร้อมย้ำสัมพันธ์ไทยจีนแน่นแฟ้นตลอด ห้าสิบ ปี เลขาธิการกปทร่วมประชุมสภาการศึกษา วางยุทธศาสตร์การศึกษาชาติ มุ่งสู่ โอ อี ซี ดี ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพทประชุมคณะกรรมการพัฒนาโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองเลขาธิการกปทเปิดงานและมอบแนวทางการดำเนินโครงการผ่านระบบออนไลน์ ในพิธีเปิดโครงการอบรมครู Trainer Smart Energy Leadership ปลุกพลังเปลี่ยนสู่อนาคตที่ยั่งยืน สพทร่วมหารือแนวทางการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างทั่วถึง ผู้ช่วยเลขาธิการกปทเป็นประธานเปิดโครงการการเพิ่มความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ของสพท ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้บริหารสพทร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐรามาธิบดินทร์
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใครต้องไกลโอเอข่าวสพฐ.